ไถเอาไถไถไถ เกษตรของไทยใช้ Kubota ทั่วไทยทำไร่ไถนาใช้ Kubota อยู่ดีกินดี เกษตรกรก้าวหน้าใช้ Kubota ทั้งคืนทั้งวัน ทนทานสมบุกสมบันทุกคนยืนยันใช้ดีไทยดี บริการของ Kubota ไปถึงทุกนาทุกไร่ทุกที่ เกษตรกรมั่งมีชีวิตยิ่งดีอยู่ดีกินดี
ใช้แทรกเตอร์ Kubota